นี่เลยน้องคนนี้เป็นไง หน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยแหละค่ะครองใจแฟนคลับอาตี๋อาหมวยได้อย่างเหนียวแน่นน้องพิชวงออกัสที่เรียกว่าไปยืนเมืองจีนกี่ครั้งกี่ครั้ง แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจกันเพียบ ล่าสุดนะคะยังรักษาความฮอตติดหนึ่งในสิบดาราไทยที่มาแรงมากในแดนมังกร เช่นเดียวกับพี่ป้องพี่ติ๊กเลยค่ะ
ตอนนี้กระแส T-Pop เนี่ยไม่ได้ดังอยู่แค่ที่จีนเท่านั้นยังดังอยู่ในแบบว่ากลุ่มประเทศเอเชียหลายๆประเทศอย่างเช่นจะเป็นไต้หวันหรือว่ามาเลเซียหรือว่าอาจจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็มีก็มี เหมือนกับมีแฟนๆมีแฟนคลับของแบบละครเรื่องนี้วงวงนี้ก็มีแฟนๆไปไปแบบว่าเหมือนกับไปรับที่สนามบินแบบเยอะเหมือนกันอย่างครั้งล่าสุดเนี่ยเรียกว่าทุลักทุเลมากๆกว่ากว่าที่จะออกจากสนามบินได้เพราะมีแฟนๆแบบอัดแน่นมากตอนเข็นรถเข็นก็เหยียบเท้าแฟนไปหลายคนเหมือนกันนะอย่างตอนที่ไปไต้หวันเราบอกว่าแบบเฮ้ยเราชอบกินไอ้อะไรชานมไข่มุกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏแบบ พอกลับมาเขาส่งแบบมาให้เป็นแบบว่าเป็นมุกแห้งๆเอาไว้ต้มกินเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอาไว้ใส่กับเครื่องดื่มที่ยูชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออน่ารักดีเขาก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรอะไรเงี้ยครับผม
แต่ถึงจะมีแฟนคลับสาวๆไม่น้อยนะครับ แต่กระแสไอ้ไม่แมนเนี่ยที่คุณส้มว่าเนี่ยก็ตามรังควานหนุ่มพิชไม่เลิกทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็กล้าบอกนะครับว่าถ้าอยากรู้ความจริงต้องลองพิสูจน์
ก็ไม่ไม่แปลกใจครับเพราะว่าก็คือเรามาจากภาพยนตร์ที่ก็คือมีประเด็นที่พูดถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วแล้วก็แต่ส่วนตัวก็คือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ได้รู้สึกหรือว่าอะไรเพราะว่าก็อย่างการเป็นเพศที่สามมันก็คือเป็นเป็นความรักรูปแบบหนึ่งคือก็แล้วแต่คนจะมองมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องที่จะต้องมานั่งอธิบายกันเพราะว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่แน่สำหรับตัวเอง
ก็ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันก็ดูกันต่อไปดีกว่าเวลาอย่างนี้มันก็ต้องลองเข้ามาคุยกันดูถึงจะรู้ว่ายังไงอ่าใช่
แหม หยุดเรื่องรสนิยมมาตามผลงานกันดีกว่านะคะ เร็วๆนี้ออกัสจะมีอัลบั้มใหม่และไม่แน่อาจมีเพลงจีนเอาใจแฟนคลับอาตี๋อาหมวยด้วยค่ะ ติดตามก็แล้วกันนะ